อาจารย์ไพศาลนะครับยังมาวิเคราะห์การเมืองนะครับเกี่ยวกับหัวข้อเรื่องการเมืองฉากสองนะครับสุดหฤโหดแสนหฤหรรษ์นะครับประเด็นอย่างนี้นะครับประเด็นแรกนะครับอาจารย์ไพศาลเนี่ยมองว่าเพื่อไทยเนี่ยเมื่อรับไม้ต่อจากพรรคก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาลก็ออกอาการพิลึกนะครับทำให้พรรคต่ำ10บางพรรค
อืม
ตายคาที่ในขณะที่ประชาชนกลด่า ทวงท่าหักหลังเพื่อนนะครับประเด็นที่2เนี่ยอาจารย์ไพศาลเนี่ยมองว่าการเชิญพรรคขั้วเดิมมาหารือ3วันติดต่อกันไม่มีสาระใดๆนะครับนอกจากแสดงท่าทีว่าไม่ร่วมรัฐบาลถ้ามีพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นท่าทีที่ใครๆก็รู้อยู่แล้วจึงถูกสงสัยว่ามีการยืมปากพรรคขั้วเดิมถีบก้าวไกลแต่ไม่ได้ผลก้าวไกลประกาศแล้วว่ายึดมั่นในแถลงการร่วม8พรรค
อืม อืม อืม
ถ้าเรือรั่วต้องช่วยกันอุดไม่ใช่ถีบหัวเพื่อนตกทะเลและจะไม่ถอนตัวจากแถลงการร่วมซึ่งเป็นเจตนารมณ์ร่วมกันของประชาชนที่เลือกตั้งใครจะฉีกแถลงการร่วมก็เป็นความรับผิดชอบของพรรคนั้น
ก็ประเด็นที่3ค่ะคุณไพศาลนะคะเขาก็บอกว่าหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยออกการเป่งเมื่อวานนี้แถลงว่าขั้วอำนาจเก่าเนี่ยเป็นพรรคที่มีเสียงข้างมากก้าวไกลอันดับที่2เพื่อไทยอันดับที่3แบบนี้เสียคนสิท่านถ้าขั้วเก่ามีเสียงมากแล้วพรรคเพื่อไทยไปทำการแถลงการร่วม8พรรคกับพรรคก้าวไกลทำไมและตัวเลขแค่นี้เด็กป.4 ก็นับไม่ผิดเพราะรู้กัน ทั้งประเทศว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ก้าวไกลชนะอันดับ1เพื่อไทยอันดับ2พรรคอันดับ3ยังน้อยกว่าเพื่อไทยถึงครึ่งหนึ่ง
ครับประเด็นที่4นะครับอาจารย์ไพศาลเนี่ยมองว่าถ้าเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จก็ต้องไปตกลงกันใน8พรรคร่วมว่าจะจัดการอย่างไรต่อไปไม่ใช่ถือวิสาสะส่งไม้ต่อให้พรรคนอกกลุ่มซึ่งเท่ากับเป็นการวิ่งราวความหวังของประชาชนจะถูกด่าว่าหักหลังเพื่อนจะพาเอาพรรคพวกในพรรคตายเรียบเพราะแค่นี้มวลชนก็เทไปหาก้าวไกลเกือบหมดแล้ววันนี้เมื่อคุณทักษิณโฉบมาย่านนี้ต้องตัดสินใจเรื่องนี้แล้ว
ค่ะแล้วก็ประเด็นที่5ค่ะเขาบอกว่ามีแว่วข่าวว่าพรรคต่างๆเนี่ยหารือกับเพื่อไทยนั้นอ่ะไม่ใช่ไม่เพื่อสนับสนุนให้เพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลอาจเป็นแค่การสร้างความชอบธรรมในการโหวตให้ขั้วเดิมจัดตั้งรัฐบาลแล้วสมสารไปขอเข้าร่วมเป็นสิงโตถ้าจะแหกพวกลงไปอยู่ในบึงน้ำตามคำเชิญของจระเข้ก็คงถูกงับคอเป็นธรรมดา การเมืองฉากสองจึงเป็นการเมืองที่เราเรียกว่าหลอกแดกแหกตาต้มตุ๋นการเมืองฉาก3เรื่องก็บอกไว้ก่อนแล้วไงใกล้จะแสดงแล้วแล้วก็แฮชแท็กรัฐบาล66
อ่ะก็อาจารย์ไพศาลนะครับมองเดี๋ยวการเมืองฉาก3
ค่ะ
ใกล้เข้ามาแล้วนะครับว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าฉาก2เนี่ยชัดๆเลยนะครับหลอกแดกแหกตาต้มตุ๋นครับ
ค่ะ
ใช่ไหม
ไม่รู้พี่เก่ง
<laughs> อ่ะก็เดี๋ยวรอดูต่อไปแต่ว่า